ปริมาณยาที่ให้ในเด็กแต่ละคนกินเท่ากันได้ไหม JaJah Pharma Talk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เวลาที่เรามีเด็กที่บ้านนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวโตน้ำหนักไม่เท่ากันถูกไหมคะ ซึ่งถามว่าเวลาที่เราอะรู้แล้วแหละว่าเราไปหาคุณหมอมา แล้วเราก็ได้ยามาตอนที่เราหาคุณหมอเนี่ยเภสัชก็จะมีบอกให้ว่าเอ้ยขวดนี้กิน2ซีซี3ซีซีแล้วเราก็เก็บยาขวดนั้นเอาไว้ที่บ้าน แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่เสียเนี่ยพอเวลาที่ครั้งต่อไปลูกเป็นอาการเดิม เราจะกินเหมือนเดิมได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วยาบางตัวค่ะเขากินตามน้ำหนักตัว อย่างเช่นยาเนี่ยอย่างพารา1เม็ดเนี่ยค่ะถ้าเทียบกับผู้ใหญ่เนี่ยค่ะก็คือผู้ใหญ่50กิโลอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเด็กน้ำหนักแค่แบบ25กิโลจริงๆก็ควรจะกินครึ่งเม็ดหรือว่าเด็กน้ำหนักแบบ 12.5 กิโลก็ควรจะกินแบบ1/4เม็ดแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องไปดูขนาดของยาแต่ละตัวค่ะว่าจริงๆแล้วอะค่ะเด็กยาขนาดเนี้ยมันเหมาะกับเด็กเนี่ยที่น้ำหนักเท่าไหร่แบบนี้ค่ะและเราต้องกินให้ถูกขนาด ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้อะไรเลยว่าเอ้ยจริงๆแล้วยาตัวนี้มันต้องกินน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงอะค่ะปรึกษาเภสัชกรปรึกษาคุณหมอหรือจะคอมเมนต์กันเข้ามาถามหรือ Open Chat กันมาถามก็ได้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ